โอเคครับมาเริ่มเลย เราก็จะมารีวิวครับเนี่ย เกมซอมบี้ อะไรเฮียก็ไม่รู้2ผมก็ไม่ได้เฮียเท่าไหร่ครับ ผมไม่ได้หาเกมนะครับเนี่ยโอเคมาเริ่มเลย อะไรแลบอะไรเนี่ยแลบของใครเนี่ย อาจจะแค่ได้เสียงไม่ ดังเท่าไหร่ก็ขอโทษนะครับโอเค โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้โห มาเยอะ โอ้อะไรล่ะ ปั๊บ เฮ้ย อะไรเนี่ยเอาระบบไป100 บาทเย้สัตว์เท่สัสๆเลย อะไร ปั๊บอะไรอ่ะกูไม่รู้ ภาษาอังกฤษก็ ง่ายๆแหละผม ไม่เก่งเท่าไหร่ โอเค อะไรเนี่ยโอ้ช่างแม่มัน ผมจะมาเล่นให้คุณรู้ว่าเกมนี้ มันช่างมันเหลือเกินโอเค ป๊าป๊าป๊า reload โอ้ย reload เนี่ย ช้าหน่อย reload เนี่ย ช้าก็ไม่เป็นไร ผมจะทำคลิปประมาณ โอ้ถ้าเรามีซอมบี้เยอะขนาดนี้ก็ คนจะไปอยู่กันไหนเนี่ย คนจะไปซุบที่ไหนกัน คือมีการจรกรรมเกิดขึ้น เว้ยอยู่ โอ้โห เอามายิงอะไร ยิงเหี้ยนี่เหรอ ยิงเหี้ยนี่เหรอ โอ้รู้แล้วยิงเหี้ยนี่แหละ ยิงพวกก้อนเนื้อสกปรก กำจัด ออกจากโลก เย็ดใส่หัวได้ไหม ใส่หัวได้หัวขาดเดินสัตว์ เสร็จสอง โอ้ยโดนแขนขาดสัตว์เลยโคตรเชี่ยเลย กูยิงก่อนได้ไหมเนี่ยไอ้ เอาไม่ได้อีดอก อีดาโซนตีน มาเข้ามาเยอะๆเตรียมตัวกัน จ่ายกันได้โอ้กลางอึกครับ ใส่หูใส่หูใส่หูหัวขาดเลยสัตว์โอ้โห เกมอาจจะมีคำหยาบขอโทษนะครับ คือเนี่ยมันเป็นเกมที่โคตรมันนะ คุณออกจนผมก็ไม่รู้ บอส ตายแล้ว อ่าฮะหนึ่งโอ้ไม่โดน ไม่โดนใช่ไหมไม่โดนใช่ไหมโอ้ ตายแน่กู รักษาก่อน เข้ามาได้เขต ห่วงห้าม เขตอนุรักษ์เข้ามาหาพ่อเหรอ เนี่ยพ่ออ๋อ อ๋อมาเยอะก็ลูกปืนกูมีแจกเยอะ ใจเย็นใจเย็นกูมีเยอะลูกปืนเนี่ย ใจเย็นกันหน่อยเซ มาเยอะกันเกินไปแล้ว กูจะตายแล้วอีก ก็เย่ภารกิจสำเร็จครับเวลาหมดพอดี อะไรเนี่ย อะไรวะ กูไม่เห็นรู้เรื่องกับมึงเลย ตกลงกูผ่านไหมเนี่ยเย่ผ่านเยอะ มาดูเงินกัน ฟ้าบ 2,270 เป็นเงินที่เยี่ยมนะครับ ใครมาขี่รถแถวนี้วะโอเค มันเริ่มกันใหม่ เสียงเอาเบาๆครับต้องดัง โทรศัพท์ผมไม่ดี <laughs> อะไรเลเวลเหรอ400พร้อม ที่รักษา ถ้าอินทางเฟซก็ได้นะ ว่าง่าย โอ้โหได้อะไร ไอ้ดำเนี่ย เอามาพ่อเลย กูเล่นเกมอยู่ ดำดำดำดี้ ดี้ดำ ดำดี้ดี้ดำอะไร
มันไม่เลย
อาชีพ เดี๋ยวกลับก่อน
ว่าจะ
โอ้โห เป็นเกมที่ อาจจะ เกมที่มันอย่างไรอย่างหนึ่งนะเนี่ย กูอยากล็อกอินทาง Facebook ล็อกอินทาง Facebook เลยดอกแป๊บนึงครับเดี๋ยวต้องอัพ ล็อกอินทาง Facebook โอเค ปั๊บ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  เสร็จยังวะ
มีว่าวิดีโอกล่องน้ำพอดี
โอเคเราก็ต้องล็อกอินนะครับแป๊บหนึ่ง เป็นการรีวิวที่ไม่ ช้าและไม่นาน
นี่ อันท้ายกล่องน้ำท้ายกล่องโทรศัพท์บ่แม่นบ่
ประมาณ5นาทีนะครับเราก็จะเสร็จแล้ว เย้เราก็จะมาดูกันเพื่อนกันกี่คน ปั๊บเราก็มาเข้ามาในเกมกันเลย
เป็นบ้าเลย
บัตรสติแตกอะไร
เกมยังไง
โอเคก็พอแล้วล่ะจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ